เดี๋ยวนี้เวลา สามทุ่มครึ่ง อยู่ป่าอยู่ป่าอย่าง บ้านนี้ยังก่อนนี่ บ้านวังเสียมเหนือบ่ฮะ แม่นบ่ บ้านวังเสียมเหนือบ่คันจำบ่ผิดตำบลไข่ศรีอำเภอ เมืองจังหวัดบึงกาฬ อันนี้อยู่กลางป่ายางครับนี่ บ่ลงเตาช่วงเที่ยงพอดี ก็ได้เทศเตาประมาณสี่โมงแลง ตอนนี้เจ้าของเพิ่นหัวตะเมื่อครับลูกค้าหัวตะเมื่อได้บ่ถึงให้หลังบ่ถึง บ่ถึงสิบนาที ค่ายแก๊สเลยเพิ่นว่าถ้ามาเบิ่งเตาค่ายแก๊สว่าซั่น อันนี้ไม่แห้งครับ อันนี้ไม่แห้งไม่แห้งมันที่เผาง่ายครับเลยใส่ใส่เวลาบ่โดน ถ้าจะเป็นไม่ดูไม่ดูแห้งนี่ แต่ขนาดขนาดไล่เลี่ยกันครับนี่เป็นไม่ดูแห้ง ใช้เวลาจุด เกือบเกือบหกชั่วโมงครับ อันนี้คือถ้าถ้าไม่แห้งมันก็เร็วเร็วเร็วแบบนี้ครับ อันนี้ค่ายแก๊สแล้ว ใช้เวลาเกือบประมาณห้าชั่วโมงกว่าๆ ตีว่าเป็นหกชั่วโมงก็ได้หกชั่วโมงเป๊ะๆหั่นละ อันนี้คือความแตกต่างกันระหว่างไม้แห้งกับไม้สดที่เทศเทศเมื่อวานนี่ไม้สดครับใช้เวลาอบอยู่ สิบเจ็ดชั่วโมง เตาเคหนึ่งนี่ครับ ก็ใส่ไม้ฟืนเปลือง ถ้าเป็นไม้สด ถ้าเขาเร่งเร่งให้ให้มันเป็นทานเร็วก็คือใส่ไฟใส่อันเชื้อเพลิงเปลือง ทางที่ดีคือเขาปล่อยให้หมาดย่างจ้างอันนี้ก็ต้องสองเดือนขึ้นไป มันที่ง่ายครับง่ายแล้วก็ทานก็สิงามพร้อม อันนี้เลี้ยวลีควนให้เขาทั้งใน หลายกว่าควนหลายพด นี่อุณหภูมิตอนนี้ สามร้อยห้าสิบห้าองศาครับ เพิ่งคายจัด ประมาณสิบยี่สิบนาทีเนี่ยมั้งสิบนาทีนี่แหละ อุณหภูมิขึ้นสามร้อยกว่าแล้ว นี่นี่ลีควนให้เขาทั้งใน ลีควนให้เขาทั้งใน ก็คิดว่าที่คายแก๊สอยู่บ่เกิน บ่น่าจะเกินสามชั่วโมงครับ น่าสิเบิด อันนี้ตอนนี้คายแก๊สใหม่ๆก็จะเป็นไฟสีแดงๆจักหน่อย อันนี้ลงมาข้างล่างเพราะว่าเพิ่งเติมเชื้อเพลิงเข้าไป ลูกค้าเจ้าของเตาเพิ่นพอมาหา เพิ่นรอถ้าเบิ่งอันตอนคายแก๊สว่าซั่น อยากนอนก่อนว่าเดี๋ยวมากรีดยาง ตีสาม คือที่ท่านอยู่ว่าซั่นว่าหันหลังให้บ่น่าที่ท่านได้ฮอดเฮือนทำหรอกนี่คายแก๊สตามหลังเลยเดี๋ยวโทรไปบอกเพิ่นอยู่ว่าสิออกมาบ่นี่
วิดวิดเสียงรถมอเตอร์ไซค์
อืม มันยังบ่ทันได้ค่อยเสียงรถอยู่